ตอนติดตัวเนี้ย เล็งดีๆนะครับผมอันนี้เล็งพลาดนะ เห็นไหมฝั่งนี้จะชิดกว่าฝั่งนี้จะห่างกว่านะเล็งพลาด นะครับผม เขาจะเป็น กราวสองหน้านะ มีมาให้เลยนะครับผม ผมเล็งพลาดนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ ขนาดห้าสิบลิตร ใช่ไหม อ่ะห้าสิบลิตรละมั้งห้าสิบ ห้าสิบห้าลิตรนี่แหละจะไม่ผิด นะครับน่าจะห้าสิบลิตรเออห้าสิบลิตรแหละ นะครับ อ่ะเป็นระบบล็อกนะครับผมแบบนี้ มีลูกกุญแจมาให้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แต่นี้สามารถถอดได้นะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับผม นะเอ มีอยู่สี่มุมข้างล่างก็เหมือนกันนะครับมีช่องใส่เอกสารแบบนี้ด้วย นะ เวลาปิดก็แบบนี้ ข้างล่างนี้นะครับผมก็จะมีฐานพลาสติกนะครับมารองไว้แบบนี้แล้วก็มีตัวเหล็กตัวนี้มายึดน็อตนะครับผมก็แล้วแต่ตัวนี้นะตัวนี้ไม่เกี่ยวนะจะมีแค่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ อ่ะก็การประกอบก็ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะประกอบง่ายนะครับผม นะวัสดุแข็งแรงดี นะ เนี่ย นะครับก็เอาของใส่ได้เยอะนะครับ